ก็คือสองคนก็ยังคุยกัน ก็เมื่อคืนนี้ก็โทรคุยกัน ขอโทษกันตกลงกันก็คือคนผิดกันเข้าใจบ่พี่น้อง มันก็เหมือนทุกๆคนทุกๆคู่ที่ผิดกัน แต่ว่าอันนี้มันเป็นคนของสังคม คนกับหูซักหลายแน่ อยากให้ทุกคนมาดีกัน เขาก็พยายามเฮ็ดเท่าที่ข่อยเฮ็ดได้ สี่ข่อยเฮ็ดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็บ่แม่นเพราะว่ามันบ่เป็นตัวของข่อย คือตอนนี้มันยังเสียใจกันอยู่ แต่เพิ่นก็ตกลงว่าเพิ่นจะอยู่บ้านหลังเดียวกัน เรื่องเจ้าภาพจ้างก็ไปขึ้นเวทีเหมือนเดิม แต่ถ้าจ้างเพิ่มก็ยังไปเหมือนเดิม ก็คือมันยังอยู่เฮือนนำกัน ไปเฮ็ดงานกับไปนำกันได้ คือเก่าแหมพี่น้อง แต่เดี๋ยวนี้มันเรื่องมันเกิดใหม่ ต่างคนต่างเสียใจ เป็นได้แค่ผู้จัดการเฮาบ่แม่นเจ้าชีวิตเขา จะให้เขาไปบังคับ ไปเขาเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างตามใจมันก็บ่ได้ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิรุยนะคะ วันนี้เราก็สิมาเว้าเทื่อเดียวแล้วก็เป็นเทื่อสุดท้าย ในเรื่องต่างๆ คือตอนนี้คนโจมตีข่อยหลายแฮงว่า คือเราอะรู้เห็นเป็นใจทุกอย่าง แต่ไม่คิดที่จะห้ามเพื่อน ไม่คิดที่จะบอกเพื่อน และเกิดเรื่องขึ้นข่อยก็บ่บอกหมู่ ไปง้อไปหยังไปขอโทษนู่นนี่นั่น สารพัดทุกสิ่งทุกอย่าง ข่อยก็เมื่อยข่อยก็บ่อยากเว้าดอก เพราะว่าข่อยอยากให้มันจบ แต่กระแสมันมาโจมตีข่อยมันก็โจมตีหลายแฮง อีโตดีนู่นนี่นั่น อีตอแหลจังสันจังสิ อีต้นเหตุจังสันสิ ข่อยอยากบอกเลยว่าข่อยนะที่ข่อยรู้ก็เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเป็นคนบอกกับน้ำตาล ผู้ใหญ่บ้านรู้ดีที่สุดค่ะ แกเป็นคนบอกข่อยเอง เพราะว่าช่วงนั้นข่อยลาป่วยข่อยไปโรงพยาบาล พอกลับมามันก็เกิดเรื่อง เพราะมือที่เพิ่นบอกข่อย ข่อยก็ชอบ ข่อยก็ไปกับผู้ใหญ่บ้านไปพัทยาเบิดมือ เบิดคืนแม่แต่นอนข่อยก็นอนกับผู้ใหญ่บ้านมื้อนั้น ก็พยายามไกลเกลี่ยเอิ้นทั้งสองคนมาเคลียร์ใจกัน มาเยียวยาใจกัน เว้าอยากให้เข้าใจกันทั้งสอง เพราะว่าข่อยนะฮักทั้งสองข่อยบ่อยากเสียผู้ใดไป คือผู้ผิดข่อยก็ว่าผิดข่อยบ่แม่นว่าไปเข้าข้าง ผู้ถือข่อยก็ว่าถือ ก็พยายามเคลียร์ใจกัน พยายามนู่นนี่นั่นทุกอย่าง แต่มื้อนั้นผู้ใหญ่บ้านก็ว่าคือคุยกันแล้วก็ต่างฝ่ายต่างต่างขอโทษในสิ่งที่บกพร่องต่อกันและกัน กับพ่อเอิญไปคุยอยู่ทะเลนู่นนี่นั่นก็เคลียร์กัน อาจจะมีทะเลาะกันบ้างเพราะว่าคนมันผิดกัน ทั้งสองก็ตกลงที่อยู่เป็นพ่อกับแม่ในหน้าที่พ่อกับแม่ แต่ในสถาสถานะเพื่อนไปกับว่าก็คือบ่คืนดีกัน อันนั้นก็ขอให้เป็นเรื่องของอนาคต ถ้าต่างคนต่างเยียวยาใจของกันของตัวเจ้าของก่อน คือเพิ่นก็จะอยู่บ้านเดียวกันคือเก่าแหมพี่น้อง คนอยู่บ้านเดียวกันเห็นหน้ากันทุกมื้อ ก็ต้องมีโอกาสที่จะคุยกัน ในเรื่องการว่าขอโทษ แพรวพราวก็ขอโทษ ยกมือไหว้ขอโทษก็ขอโทษบ่แม่นบ่ขอโทษ
นะครับ ถ้าเขายอมรับนะครับสิ่งที่เขาทำผิดลงไปนะครับขอโทษขออภัย ให้กันซึ่งกันและกันนะครับมันก็สามารถ เอ่อ สร้างฐานะได้กันดีแบบใหม่แล้วก็ได้ดีเต็มร้อยคือเก่าเนาะพี่น้อง นะครับ ผมก็เห็นหลายผู้หลายคนอยู่นะครับในวงการเนาะนะครับวงการบันเทิงนะครับก็ ก็มีหลายคนอยู่นะครับที่ผ่านมานะครับแต่เกิดมาเนาะก็ได้ยินข่าว นะครับ ได้ยินข่าวแต่ว่าผลสุดท้ายบางคนก็ ตึงไผตึงมั่นเฮ็ดใส่กันบางคนก็ นอบน้อมใส่กันขออภัยให้ซึ่งกันและกันนะครับอยู่กันไปได้ดีนะครับสร้างฐานะครอบครัว นะครับ มันก็มี นะครับ ตาการในฐานะเป็นคนกลางเลยพี่น้อง สิไปเข้าข้างลูกเขยก็บ่ได้สิไปเข้าข้างลูกสาวก็บ่แม่นเนาะนะครับฉะนั้นก็ต้องเป็นคนกลางแหละพี่น้อง ว่าไผผิดไผถูกเนาะแต่ว่าเมื่อไผผิดไผถูกนะครับมันก็สามารถอภัยให้กันได้นะครับ บ่มีหรอกเนาะนะครับสิบ่มีการนอบน้อมนะครับแต่ผีบ่มีโตก็ยังเว้าได้อยู่ คนยางยงยงเว้ากันได้ก็สิบ่ได้เนี่ยบ่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ นาริตาไปอุดรกับพ่อเออ แม่นถูกต้องแล้วนะครับ นาริตาไปอุดรกับพ่อตั้งแต่ ตอนเย็นเนาะนะครับ <coughs> ตอนเย็นเย็น ว่าดีมากจ้าตากาขอบคุณนะครับคุณพ่อต้องให้เป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับ ผมก็วางสายพี่น้องเอ้ยนะครับกะที่ทำให้ดีที่สุดนะครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ